สวัสดีครับ วันนี้ผมแต่งตัวเหมือนอาริสามันพงษ์เรืองรอง จะบอกว่า จะมาพูดเรื่องอะไรรู้ไหม จะมาพูดเรื่องความโง่ ของคน เขาบอกว่า ผมติดเครื่องดักฟัง แต่ตัวเขา เขาบอกเขาอยู่ไม่ได้ จะทำยังไง เขาจะตายอยู่แล้ว ผมก็บอกว่าผมไม่ได้ติดเครื่องดักฟัง แต่ที่จริงๆ แล้ว มันเป็นการดักฟังในซิมโทรศัพท์ ไม่รู้กันเลยเหรอ ไอ้โง่ ปะโถ ก็ไม่ค่อยเข้าใจ มึงหาว่ากูดักฟัง ให้เปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ มึงจะเปลี่ยนทำไม ถ้าไม่อยากได้ กูขอได้ไหม กูไม่ได้ดักฟังมึง แต่กูดักฟังในซิมมึง รู้ไหม อันนี้เป็นภาษาใต้ พวกมึงไม่รู้หรอก กูจะพูดอะไรก็ไม่เข้าใจ แต่กูรู้มึงหมดทุกอย่าง